ตัวนี้สูบบ่อแล้วลื้อแล้วครับปลาดุกมันเหลือหน่อยเอามาเตรียมไว้ขาย
โอ้นี่เตรียมไว้ขายบ่ครับ
ครับ
โอ้ปลาดุกรัสเซียบ่
รัสเซีย
อายุจักเดือนครับนี่
อายุ2 เดือนวันที่7นะ
2 เดือน
ครับ
โอ้ครับครับครับจังสีขายโลละจักบาทละครับ
50 บาทครับ
โลละ50 บาท
แม่นครับ50 บาทตอนแรกก็คิดหนักอยู่ครับว่าสิไปขายไสพอได้ลองเลี้ยงบ่อแรกที่เกินมานั่น ตักขึ้นมาขายแล้วก็ขายอยู่บ้านก็ มีแต่คนมาซื้ออยู่บ้านครับตอนนี้บ่ได้เอาไปไส ทดลองเลี้ยงก่อนบ่อหนึ่งเป็นปลานิลหมันครับ ตอนนั้นก็เลี้ยงอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ตัว ก็ลองเลี้ยงเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่ ใหญ่มาแล้วสิมีตลาดบ่มีตลาดรองรับบ่ก็ปรากฏว่า ขายอยู่ประมาณเดือนกว่าๆครับเบิดโดยที่บ่ได้ไปขายตลาด ตักขึ้นมาขายอยู่บ้านมีกระชังผัก มีป้ายไวนิลใบหนึ่งแผ่นหนึ่งติดอยู่หน้าบ้านขายปลานิลสด
ครับ
ปลาจะมีกินผักนะครับก็ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินผมก็ถือว่ามันตอบโจทย์แล้วครับตรงนี้ ก็ฝาก
สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาชม สวนเกษตรผสมผสานของคนรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งครับพี่น้องครับ นั่นก็คือไอ้ก้องครับ บ่าวก้องฉลองวงบุญชิดครับเกษตรวัยรุ่นยุคใหม่ พิกัดแปลงเพิ่นก็จะอยู่บ้านโนนโพครับตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับเจ้าของแปลงสวัสดีครับไอ้ก้องครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เกษตรวัยรุ่นยุคใหม่
ครับผม
เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ครับเกษตรผสมผสาน
เฮ็ดหยังเนี่ยครับไอ้
เป็นแปลงผสมผสานครับอยู่นี่หลักๆจะเป็นปลา เลี้ยงปลาขุดบ่อเลี้ยงปลา พื้นที่ว่างรอบบ่อก็จะมีปลูกพวก กล้วยนะครับกล้วยมะพร้าวเนี่ยครับ ผักสวนครัว มีพวก มะถั่วมะเขือแล้วก็พริกครับเล็กน้อยพวกนี้อันนี้เป็นเสริม หลักๆจะเป็นปลามีปลาอยู่2ประเภทครับเป็นปลานิล ตอนนี้มีบ่อทั้งเบิดอยู่8บ่อครับ8บ่อ เป็นเลี้ยงขาย7บ่อเลี้ยงกินบ่อหนึ่งครับมีปลานิลปลาดุก ที่ได้เวลาให้อาหารปลาพอดีครับเดี๋ยวผมพาให้อาหารปลาแล้วก็ ย่างเบิ่งน้ำครับ
ครับ ได้เวลาทำงาน
ครับได้เวลาทำงาน
<laughs> ทำงานอยู่กับบ้าน
กะแรงครับมื้อนี้ ให้อาหารปลา
เอาไปจังใดมาจังใดคือได้มาเริ่มเฮ็ดเกษตรครับไอ้
ก็ ตอนแรกนะครับ ก็บ่ได้ว่าจะอันนี้ดอกก็ลองเบิ่งก่อน คือเริ่มจากการทดลองครับแรกๆผมก็เฮ็ดงานอยู่ในเมืองครับในเมืองอุบล เป็นงานหางานบริษัทเนี่ยครับก็เฮ็ดมา 7-8 ปี จุดแรกเริ่มก็เริ่มจากบ่อนี่นะครับบ่อแรกก่อนเลย มีอยู่บ่อหนึ่งตอนแรก บ่อหนึ่งก็ลองเลี้ยงเบิ่งช่วง ปีนี้ปี64เนาะปีที่แล้วกลางปี63ครับ ต้องเลี้ยงเบิ่งบ่อนี่ก็คือเลี้ยง เบิ่งตลาด ครับเบิ่งตลาดแล้วก็เลี้ยงเบิ่งว่าปัญหา ที่เกิดต่างๆมีหยังแหน่เริ่มก็คือลงปลานิลหมันครับบ่อนี่ นิลหมันลงไปประมาณ 4,000 กว่าตัว ครับ ก็ใช้เวลาเลี้ยงอยู่ประมาณ5 เดือนครับล็อตแรก5 เดือนก็เริ่มขายช่วงก่อนปีใหม่ ขายก็คือเวลาพอจับปุ๊บนี่ผมก็จะเอากระชังน้ำครับมาวางเหมือนตรงนั้นนะครับกระชังเหมือนตรงนั้น
ครับ เฮ็ดบ่อพักปลา
แม่นบ่อพักปลาแล้วก็เอาปลาขึ้นมาไว้ครับ ติดป้ายหน้าบ้านนี่ป้ายไวนิลแผ่นหนึ่งขายปลานิลสดครับ ขายอยู่เดือนกว่าๆครับเบิดปลาบ่อนี่ ปลาประมาณ 4-5 พันตัว
ครับ เกิดจากการทดลองตลาด
ทดลองครับทดลอง
เลี้ยงเบิ่งในบ่อเดิมที่มีอยู่แล้ว
แม่นครับเป็นบ่อเดิมพื้นที่ เหงากล้วยเหงาหยังกะเอาหมักทั่วหมักหยังครับมาลงไว้
เหง้ากล้วยก็มีถั่วพุ่ม
ครับเป็นถั่วพุ่มถั่วขี้ข่านซักข้างให้มันกินปุ๋ยกินน้ำน้ำหมักถั่วครับพวกนี้
<laughs> ครับ หดน้ำลงอะได้เทิงกล้วยได้เทิงบักถั่วเลย
แม่นครับสาอยู่นี่จะเป็นระบบน้ำเวียนทั้งเบิดครับคือ อยู่นี่จะมี บ่อบาดาลซัมเมอร์แผงโซลาร์เซลล์สูบน้ำลงบ่อที่อยู่สูงที่สุด แล้วก็มีท่อระบายลงมา
ครับ
หาสาที่อยู่ต่ำครับอันนี้ปลาดุกครับพึ่งลงนี่
อันนี้ปลาดุกของ
ปลาดุกน้อย
ระบบอ้ายเฮ็ดจั่งใดก็ครับระบบการขุดบ่อนี่
พูดถึงระบบน้ำก่อนนะครับอยู่นี่
ครับ
คือเราจะอาศัยเฉพาะน้ำฝนอย่างเดียวมันบ่พอครับ น้ำฝนอย่างเดียวบ่พอแล้วอยู่นี่จะมีน้ำคลองน้ำก็คือเป็นคลองชลประทานนะครับสำหรับ การเฮ็ดเกษตรยามหน้าแล้งเป็นน้ำคลองจากเขื่อนสิรินธรครับเขาจะปล่อยน้ำคลองช่วงก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่คือช่วงหว่านข้าวนาปัง ไปถึงช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์คือเก็บเกี่ยวข้าวนาปัง น้ำคลองจะปล่อยเฉพาะช่วงนั้น คราวนี้การจัดการเรื่องน้ำของผมก็คือ เจาะบาดาลครับบาดาลขนาด6นิ้วท่อ6นิ้ว ใส่ซัมเมอร์ แล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สูบอยู่เบิดมือครับ อันนี้จะซอยหนึ่งเป็นการถ่ายน้ำบ่อปลา บ่ให้มันนิ่งนะครับ
ครับ
บ่ให้มันนิ่งให้น้ำมันเวียนตลอดขับถ่าย ครับถ่ายน้ำเสียออกตลอด หมายถึงผมจะสูบไปใส่บ่อที่อยู่สูงที่สุด แล้วก็มีท่อระบาย แต่ละบ่อนี่จะมีท่อระบายเป็นท่อ PVC ขนาด 4 นิ้ว จากท่อสูงมาหาท่อต่ำน้ำมันจะไหลเวียน จากบ่อปลาออกไปใส่นาข้าวครับบัดนี้
บ่ครับ
เป็นน้ำที่ออกจากบ่อปลาไปหานาข้าว
โอ้นี่คือท่อที่กำลังไหลออกอยู่นี่บ่ครับ
แม่นครับเป็นท่อระบายน้ำครับนี่ จะมาจากตัวสูงมาหาตัวต่ำครับแบบนี้
โอ้สังเกตเบิ่งแต่ละบ่อมันจะต่ำลงไปครับพี่น้องครับ
ครับ ระดับไล่ระดับ
ให้น้ำมันหมุนเวียนมาดีครับ
แม่นครับ น้องนี่เป็นปลาดุกครับนี่เพิ่งลงได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ อันนี้เป็นปลาดุกบ่ครับ
ครับปลาดุกรัสเซียครับ ผมเลี้ยงปลาดุกรัสเซีย ผมบ่ได้เลี้ยงบิ๊กอุย
ปลาดุกรัสเซีย
ครับ ผมเลี้ยงรัสเซียเลย
เป็นหยังคือเลี้ยงรัสเซียครับไอ้
รัสเซียมันเลี้ยงง่ายใหญ่ไว เลี้ยงง่ายใหญ่ไวแต่ทั่วไปคนจะบ่มักบอกว่ามันบ่แซ่บแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของเราอีกทีหนึ่งครับ เหมือนผมเลี้ยงรัสเซียนี่ครับบ่พอขาย
ครับ ย่างออกมาแล้วก็แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
อู้เป็นแต่อ่อนซ้อนเนาะไอ้เนาะ
บ่อนี่กะ
บ่อนี่ปล่อยปลาจักตัวครับเนี่ย
ลงประมาณ 5,000 ตัวครับ กว้างบ่อกว้าง 6 เมตรยาว ประมาณ 30 ครับ ลึก 2 เมตร
ครับ
อันนี้ก็เป็นปลารุ่นที่ 2 ของบ่อแล้ว รอบแรกก็จับไปแล้ว เรียบร้อย
ปลาดุกเฮาเลี้ยงอยู่จักมื้อเฮาได้ขายครับไอ้
ปลาดุกนี่ มันพอจับขายตั้งแต่อายุมันประมาณ 40 ถึง 45 มื้อครับโตเร็วใหญ่เร็วครับปลาดุกพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายใหญ่ไว ครับเอาง่ายๆเลย ใจห่อนครับตัวนี้
ครับ
เป็นตัวเสริม
เลี้ยงง่ายใหญ่เร็ว
แม่นครับ แต่ว่าหลักๆอยู่นี่คือปลานิล ปลานิลนี่อายุจับกับประมาณ 4-5 เดือนนี่มันก็ได้อยู่ครับ ประมาณตัวละครึ่งโลครึ่งโล
ครับ ปลานิลนี่ใช้เวลาการเลี้ยง 4-5 เดือนเลยบ่ครับ
แม่นครับ ประมาณนั้นครับ ถ้าจะ ไปต่อคือ 7-8 เดือนมันก็จะหนักเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารครับ ก็ต้องจบอยู่ตรงนั้นครับ ประมาณ 4-5 เดือน กำลังตัวพอดีครับ เป็นที่ต้องการของตลาด ตัวบ่ใหญ่แห้ง
ครับ เนี่ยที่นี่ปลาดุกใช้เวลา 45 มื้อปลานิลใช้เวลา 4-5 เดือน
ครับ
เป็นหยังไอ้ก้องคือมาเลือกเลี้ยงปลานิลเป็นหลักครับบัดนี้
ปลานิลนี่มันได้น้ำหนักครับ ตัวหนึ่งกับครึ่งโลแม่นบ่ล่ะ ถ้าปลาดุกนี่ มันก็ใส่หน่อยครับ ประมาณ 6-8 ตัวครับต่อโลหนึ่งเวลาขายปลานิลก็มีผลกำไรดีกว่าครับ ดีกว่าปลาดุก แต่ว่าปลาดุกนี่คือเป็นระยะสั้น ครับเป็นหมุนเวียน พอได้ค่าหัวอาหาร ในสวนนี่แหละครับปลาดุกเป็นตัวเสริมเข้ามาเงากล้วยก็สิมีหมักทั่วครับ
ครับ โอ้
เป็นหมักทั่วพุ่ม
ครับ
พอได้กิน ดกได้ครับ ถั่ว เป็นหมากดี
ปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยเลย
ครับ กินน้ำกินปุ๋ยน้ำกล้วย เวลาให้น้ำอยู่นี่ระบบน้ำให้น้ำจะเป็นไอ สปริงเกอร์ครับสปริงเกอร์มินิ
ครับ
ท่อ PE
เป็นสปริงเกอร์
ครับผมเวลาเอาให้น้ำมันก็ ซุ่มออกมาหา ทั่วนะครับ
โอ้ถือว่าได้ผลดีได้เนาะไอ้เนาะ
ผลดีครับพอได้กิน
ปลูกบักทั่วใส่ใต้ต้นกล้วยครับพี่น้องครับ
ยามพี่น้องมายาม ครับ ยามพี่น้องมายามก็พอได้เก็บฝากเพิ่น
ครับ
ครับดกนี่ครับ เป็นหมากหลาย
ไอ้เอาในเขามาหยอดเลยบ่ครับนี่
แม่นครับสั่งซื้อในมา เงานั้นก็หยอด2ในครับตัวนั้นเกิด2ต้น
ครับ
แตกพุ่มออก
หยอดหลุมละ2ใน
แม่นครับหลุมละ2ใน
<laughs> ถือว่าได้ผลดีเลยครับพี่น้องครับ
แต่ก่อนก็เฮ็ดงานประจำก็ด้วย รายรับนี่แหละครับมันลดลง ผลกระทบจากโควิด ก็ลองมาเฮ็ดเกษตรเบิ่ง คือจังไดเจ้าของก็คิดว่าสิบ่เฮ็ดงานจนเฒ่าจนเกษียณอยู่แล้วนะครับสักมื้อก็ต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่หยังก็เลยมาสร้างหลักปักฐานไว้นะครับ เริ่มเฮ็ดไว้
ครับ
ส่วนนี้ก็เป็นกล้วยตอนที่2ครับตอนล่างตัวนี้กำลังงาม
<laughs> อันนี้ก็โซนกล้วยเป็นโซนที่2ทั้งหมดพื้นที่จักไรครับไอ้
โดยประมาณอยู่นี่รวมทั้งเบิดนะครับจะประมาณ5 ไร่ครับประมาณ5 ไร่
พื้นที่ประมาณ5ไร่
ครับ
แรกเริ่มเดิมที่พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงครับ
เป็นไร่นาครับ เป็นไร่นามีคลองชลประทานเฮ็ดนาปีละ2 เทื่อ แต่ว่ากะ เขามันบ่ค่อยงามนะครับอยู่แถวนี้ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็มีผู้สนับสนุนครับเพิ่นก็เห็นดีนำเพิ่นก็ ให้ทุนมา ปรับ พื้นที่ครับปรับโครงสร้างเฮ็ดเป็นบ่อปลาแน่เป็นพื้นที่ ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวแน่ครับตัวนี้ก็มักมี่ครับตัวนี้เสริม
ครับ
มี
ก็คือมีคนสนับสนุน
ครับผม
ก็เลยมีทุนมาปรับพื้นที่บ่ครับไอ้
แม่นครับ
<laughs>
ปรับพื้นที่ก็ เบิดหลายเติบอยู่ครับเบิดอยู่ 6-7 หมื่นอยู่ครับตัวนี้ก็ปลานิ่นเพิ่งลงได้ประมาณ2 สัปดาห์ครับตัวนี้
ครับ
ลูกปลานิ่น
ปลานิ่น2 สัปดาห์เอาทั้งหมด8บ่อนี่ ไอ้ก๊อบมีการวางแผนปล่อยปลาจังไดครับ
ปล่อยปลานี่ผมจะ ปล่อยประมาณว่าเช่นแรกเริ่มที่ผมขุดบ่อ8 บ่อปุ๊บนี่ผมจะบ่ลงปลา8 บ่อทั้งเบิดเลย ผมจะลงทีละ2 บ่อ คือลง2 บ่อทิ้งระยะไปประมาณเดือนหนึ่ง ก็ลงอีก2 บ่อ คือตัวนี้เวลาจับนะครับมันจะประมาณว่ารุ่นแรกที่เขาลงนี่ จับเบิดแล้ว รุ่นที่2ก็พอจับเนี่ยนะครับคือจะบ่ให้ปลานี้ มันหลายเกินในช่วงการจับจะมีให้ปลามีขายตลอดครับให้มีขายตลอดมีจับตลอด
ครับ ลงเป็นรุ่นๆไว้
เป็นรุ่นครับลงเป็นรุ่นอยู่นี่
ลงเป็นรุ่นๆไว้เนาะครับเนาะ
ลงเป็นรุ่น ครับ
เอาที่นี่การตลาดเฮ็ดจังไดครับไอ้
การตลาด ตอนแรกก็คิดหนักอยู่ครับว่าสิไปขายไสพอได้ลองเลี้ยงบ่อแรกที่เกินมานั่น ตักขึ้นมาขายแล้วก็ขายอยู่บ้านก็ มีแต่คนมาซื้ออยู่บ้านครับตอนนี้บ่ได้เอาไปไสแต่ว่าหลังๆนี่มีแม่ค้าอยู่ตลาดสดเพิ่นมาติดต่อครับ ตลาดสดอยู่ตำบลนาโพอำเภอบุญทลิกก็ห่างจากนี้20 กิโลเมตรครับเพิ่นมาติดต่อ ก็ไปส่งเพิ่นเช้าละ50 กิโลครับ ก็คือเริ่มจาก ตอนมาจับขายปุ๊บนะครับ ผมพิมพ์ไปไวนิลครับแผ่นหนึ่งมาติดไว้หน้าบ้านขายปลานิลสด ก็เริ่มมีคนมาซื้อแล้วคือปลาผมนี่จะเลี้ยงอาหารเม็ด แล้วก็เป็นอาหารเม็ด 100% ครับแล้วก็เสริมกับพวกหญ้ารอบบ่อหรือว่าผักต่างๆครับเวลาผมตัดนี่ผมจะเอาลงให้มันกินคือปลามันจะบ่มีกลิ่นเหม็นบ่มีกลิ่นคาว บ่ได้เลี้ยงอาหารสดพวกไส้ไก่พวก เศษหมูบดนะครับ คือรสชาติมันจะดีต่างจากปลานิลทั่วไปที่เขาเลี้ยงตามกระชังในแม่น้ำครับตัวนี้ เป็นการบอกต่อครับส่วนมากเป็นการบอกต่อของลูกค้า แล้วก็กลุ่มลูกค้านี้จะบ่อยู่ ในเฉพาะ หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ต่างตำบลประมาณ10 กว่ากิโลก็มีมาซื้อครับ ซื้อแล้วเขาจะซื้อไปทีละหลายประมาณ5 โล 10 โลจะเอาไปใส่กระชังเข้าไว้ ครับเพื่อทยอยกินนะครับหรือว่า บางคนที่เขามีหนองมีสระเขาจะมาซื้อทีละ20-30 โลให้ผมเอาไปส่งเอาไปลงไว้ทยอยจับกิน หรือว่าในหมู่บ้านครับเขามีงานมีหยังเช่นงานศพงานแต่งนะครับเขาก็มาสั่งปลานิลปลาดุกนะครับ ครั้งละ20-30 โลครับ
ที่นี่ตรงนี้เด้ครับไอ้
เป็น ปลานิลครับตัวนี้
ตรงนี้เป็นบ่อปลานิล
ครับบ่อปลานิล ประมาณเดือนครับตัวนี้ ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ บ่อปลานิลประมาณเดือนหนึ่งเป็นหยังคือได้มี เครื่อง หมุนๆนำครับไอ้นั่น
ตัวนั้นเป็นกังหันน้ำครับกังหันตีน้ำ ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเสียครับคือผมมีบ่ออยู่8บ่อตอนนี้ ถ้าบ่อใดที่น้ำมีปัญหานะครับเช่นน้ำมีกลิ่น ออกซิเจนในน้ำน้อยนะครับ ปลามันจะลอยคอครับสังเกตจากอาการของปลาปลามันจะลอยคอบ่กินอาหารถ้าเราปล่อยแบบนั้นครับปลามันจะเป็นโรคติดต่อ พวกนี้เป็นโรคทั้งเหงือกนะครับเอาตัวนี้ไปครับ ไปตีน้ำเพื่อให้มันเกิดฟองอากาศในน้ำเพิ่มออกซิเจนในน้ำครับก็มีอยู่อันหนึ่ง แก้ปัญหาน้ำเสียครับ
เอาของผมสังเกตเบิ่งในบ่อปลาไอ้กล้องคือบ่เห็นบ่อใดที่มันมีน้ำเขียวน้ำมีกลิ่นเลยครับไอ้มีเทคนิคจั่งใดครับ
คือตัวนี้ผมจะใส่ระบบเติมน้ำตลอดครับเป็นน้ำวนครับเติมน้ำอยู่ตลอด ผมจะสูบไปไว้บ่อที่อยู่สูงที่สุดครับ สูบขึ้นบ่อสูงที่สุดแล้วคราวนี้แต่ละบ่อนี่ผมจะใส่ท่อระบายครับ จากบ่อสูงมาหาบ่อต่ำ เป็นท่อระบายน้ำคือน้ำล้นนะครับ น้ำอยู่นี่มันจะถ่ายตลอดครับเป็นถ่ายน้ำตลอดน้ำจะบ่เสียครับอยู่นี่ น้ำบ่เสียบ่เน่า แล้วก็เฮาสังเกตเบิ่งปลานำครับ การกินอาหารของปลานี่ถ้ามื้อใดอากาศปิดนะครับออกซิเจนในน้ำน้อยปลาจะบ่กินอาหารมื้อนั้นก็คือเฮา ลดหรือว่างดการให้อาหารปลานะครับหรือว่าให้ในปริมาณที่น้อย ถ้าให้ตามปกตินะครับอาหารปลานี่ ถ้าปลากินบ่เบิด มันจะจมน้ำ เฮ็ดให้น้ำเน่าน้ำเสียมีกลิ่นเหม็น อันนี้ เลี้ยงปลานี่ต้องเลี้ยงด้วยใจอยู่นะครับบ่แม่นว่ามาหว่านอาหารให้แล้วก็หนีต้องสังเกตเบิ่งเขานำครับตัวนี้สังเกตเบิ่งอาการ เบิ่งการกินอาหารของเขานำ
บัดนี้วิธีการให้อาหารเราให้จั่งใดครับอ้าย
อยู่นี่ผมจะให้มื้อละ2ครั้งครับเช้ากับแลง
ครับ
มื้อหนึ่งผมให้อยู่30โลครับ
ครับ
30โล ก็ให้ช่วงเช้านี่ประมาณ20โล ให้ช่วงแลงประมาณ10โลครับ
ครับ
เหตุที่เป็นแบบนี้คือ การย่อยอาหารของปลานะครับถ้ากินช่วงเช้าแล้วปลามันจะได้ย่อยอาหารในช่วงกลางเว็นที่มีแดดนะครับย่อยอาหารดีคราวนี้ยามมื้อแลงนี่ ปลามันกินแล้วมันก็เป็นกลางคืนกลางคืนนี่ปลามันจะบ่ค่อยย่อยอาหารครับเฮ็ดให้ปลานี่ระบบขับถ่ายระบบทางเดินอาหารมันจะมีปัญหาครับตัวนี้ ปลา ใหญ่ช้าแล้วก็ เป็นโรคติดต่อเร็วครับตัวนี้ปลา
โอ้ครับครับ ให้เขายามมื้อเช้า
หมายถึงกินแล้วก็นอนแล้วครับยามมื้อแลงบ่ต้องให้หลายนะครับ
โอ้ ครับผม <laughs>
นี่เป็นบ่อแรกครับบ่อที่อยู่สูงที่สุด
ครับ
บ่อที่อยู่สูงที่สุด
อันนี้คือ ต้นกำเนิดบ่อที่จุดประกาย
แม่นครับเริ่มจากบ่อนี่แหละครับแรกๆเลย
ครับ โอ้ <laughs> นี่ครับโอ้อ่อนซ้อนเนาะอ้ายเนาะ
กำลังกินอาหารดีครับช่วงนี้
ครับปลานิลอ้ายเลี้ยงพันธุ์หยังครับ
เป็นปลานิลหมันครับเป็นของฟาร์มเพิ่นสงวน ขอสงวนสิทธิ์ซื้อฟาร์มเพิ่นอยู่ครับ
ครับโอ้นี่บ่ครับน้ำล้นที่อ้ายว่า
แม่นครับ
มันสิ
คือผมจะสูบลงตัวนี้แล้วเป็นท่อระบาย คือจะเป็นท่อ PVC 4 นิ้วครับ จะเป็น ใส่ของงอไปครับงอ90องศาแล้วก็มีท่อตัวนึงมาเสียบลง คราวนี้ก็จะมีตะข่ายครับปิดไว้บ่ให้ปลาลงเวลาน้ำล้นคือเราจะเอาน้ำหลายเราก็ยกตัวนี้ขึ้นมาครับหมุนขึ้นมานี่น้ำมันจะสูงมันบ่ครับ
ครับ
คราวนี้ถ้าจะเอาน้ำน้อยคือหมุนตัวนี้ลงไปครับนี่อยู่นี่เป็นขอต่อบ่ได้ทากาวครับสวมเข้าให้แน่นซื่อๆนะครับ
โอ้
เอาน้ำระดับใดก็คือซ้ำนั่น มันก็จะทายลงไปสู่บ่อที่มันต่ำกว่าครับบัดนี้
ครับ
ออกจากบ่อปลาก็ลงนาข้าวครับคราวนี้เพราะว่าบ่อปลานี่จะเป็นพื้นที่ที่สูงกว่านาข้าวครับ
ครับครับเป็นระบบน้ำวน
เป็นระบบน้ำหมุนเวียนครับเอาง่ายๆเป็นหมุนเวียน
ระบบน้ำหมุนเวียนเนาะครับเนาะ
ครับหมุนเวียนบ่ให้น้ำนิ่งบ่ให้น้ำ เสียครับน้ำต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเพื่อให้เกิดออกซิเจนในน้ำครับเฮ็ดให้ปลามัน กินอาหารดีครับสุขภาพดีร่าเริง
ครับ น้ำบ่เน่าบ่เสียปลาก็เป็นตากินเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับปลาก็ใสโตใส
ครับ
เนี่ยครับมีปลาดุกที่เอามาสต็อกไว้ขายเดี๋ยวพาเบิ่งครับ
โอ้นี่คือปลาค้างสต๊อกบ่ครับนี่
เตรียมมาไว้ขายครับเติมสต็อกไว้ขาย
โอ้เตรียมไว้
เตรียมมาไว้ขายอยู่นี่ก็จะมีพ่อค้าตลาดสดครับอยู่เพิ่นปิ้งปลาดุกขายนะครับเพิ่นมาเอานำ
ครับ เป็นลูกค้าประจำบ่ครับ
เสาละ แม่นครับมีลูกค้าประจำ
โอ้นี่ครับ
อันนี้คือมาใส่กระชังไว้
ครับเป็นบ่อพัก จับง่ายเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อันนี้ปลาดุกรัสเซียอายุจักมื้อละครับ
ตัวนี้2 เดือนครับ
ตัวนี้2 เดือน
ครับ
โอ้ครับครับ ปลาดุกรัสเซีย
ครับส่วนปลานิลนี่ขาดตลาดครับช่วงนี้
บ่ครับ
รอบบ่อก็มีนี่ครับผักสวนครัว เป็นผักหอมครับส่วนนี้ บ่ค่อยงามดอกมันฝนตกหลาย
<laughs> โอ้อันนี้ผักสวนครัวครับ
ครับ
สุดยอดอีหลีครับอ้ายครับ <laughs> เกษตรยุคใหม่ครับเฮ็ดออกซิเจนของอ้ายนี่ซื้อมาจากบาทครับ
ตัวนี้มัน 17,000ครับผมสั่งมาจากภาคกลางจากฉะเชิงเทรา
ครับ
ค่าของมัน 15,000ค่าส่งมัน 2,000แต่ว่าอยู่แถวบ้านเฮาราคาค่อนข้างสูงอยู่ อันนี้มันเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้เบิ่ง มันจะเป็น4ใบพัดครับตัวนี้ คือมื้อนี้แดดมันบ่แห้งมันครึ้มก็ได้ซ้ำนี่4ใบพัดฝั่งละ2ใบพัด ถ้าอยู่แถวบ้านเฮานี่ฝั่งละ1ใบพัด ก็คือตัว2ใบพัดนั่นล่ะบ้าน 20,000 กว่าเคยถามแล้ว
โอ้
ตัวนี้สั่งมาจากภาคกลาง
ครับอันนี้สี่ใบพัด17,000
17,000ครับ 17,000รวมส่ง
ครับ
ของฮอดจังได้จ่ายเงินตัวนี้
โอ้ใส่ระบบโซลาร์เซลล์
แม่นครับ
โอ้ครับครับครับ
ตัวนี้ก็
นี่เฮาเฮ็ดเกษตรจังซี่เฮาต้องมาจดรายรับรายจ่ายบ่อ้าย
มีครับผมมี คือบันทึกรายรับรายจ่ายผมสิลง1ลงลูกปลาจดไว้2อาหารนี่ผมจะซื้อเทื่อละล็อตล็อตละ15-20 สอบผมจะจดไว้ พอขายปลาผมจะประมาณว่าขายแล้วเก็บไว้พอมันสักอาทิตย์หนึ่งผมก็จะ เก็บเข้ากระเป๋าแล้วก็จดไว้มันว่ามันได้จักบาทนะครับก็คือจะบ่จดคู่มือแต่ว่าจะจดเป็นก้อนเอาเรื่องรายรับนี่
ครับ โอ
จดเป็นก้อน้เอา
จดให้มันฮู้ที่ไปที่มา
แม่นครับ
เอาสุดท้ายนี่อยากให้อ้ายก้องฝากความหาเกษตรวัยรุ่นยุคใหม่นะครับอ้าย
ครับ
มันเป็นแต่ออกจากงานมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ่ครับ
ครับ เพื่อผู้ใดกำลังเล็งเนาะครับเนาะว่าจุดอิ่มตัวแล้วในการเฮ็ดงานอยากลองเฮ็ดเกษตร ก็ลองเบิ่งนะครับถามใจเจ้าของเบิ่งก่อนว่าเจ้าของน่ะมักบ่นะครับเกี่ยวกับเกษตรนี่ถ้ามักแล้วมักตัวใดครับตัวที่เจ้าของมักนั่น พื้นที่ที่ของมีเนี่ยมันเฮ็ดได้บ่บ่แม่นว่ามักปลาแล้วมีพื้นที่อยู่โคกบ่มีน้ำจั่งซี้มันก็เฮ็ดบ่ได้อะนะครับ คันว่ามักงัวไปอยู่หม้องที่บ่มีหม้องเลี้ยงมันก็เฮ็ดบ่ได้จั่งซี้นะครับมันต้องเบิ่งพื้นที่นำเบิ่งเจ้าของนำเบิ่งหลายปัจจัย แล้วก็ตลาดตรงนั้นนะครับเขารองรับบ่นะครับอันนี้ คือต้องเป็นแนวคิด แล้วก็บ่แม่นว่ามาแล้ว บ่อยากให้ลงทุนสูงเลยนะครับให้ลองเบิ่งก่อน ลองหาประสบการณ์เบิ่งก่อนครับหนึ่งเริ่มจากน้อยๆก่อนเหมือนผมนี่ลงบ่อหนึ่ง ปัญหามีหยังแหน่นะครับแก้จั่งใด ตลาดเป็นจั่งใดนะครับผลตอบรับเป็นจั่งใด เจ้าของเฮ็ดไปแล้วมันเป็นจั่งใดนะครับถ้ามันดีถ้ามีความสุขนะครับ จัดการเลยครับนี่ลงทุนเลยครับเหมือนกับผมนี่เหมือนที่เคยเว้าเมื่อกี้นี่ เฮ็ดงานประจำก็ต้องรอเวลา ตามเวลาถ้าเรามาเฮ็ดตรงนี้เราตื่นเช้านะครับเราเลือกเฮ็ดเลยนี่ครับยามบ่ทันแดดนี่เลือกเฮ็ด ช่วงแดดๆเราก็อยู่ในร่มครับเฮ็ดเวียกในร่มไป แดดอ่อนยามมื้อแลงนะครับค่อยออกเฮ็ดมันเป็นอิสระครับจัดการเรื่องเวลาของเจ้าของได้ ครับ ฝากครับตัวนี้ถ้าไผ คิดว่าอยากลองเฮ็ดเกษตรเบิ่ง หาเบิ่งครับต้นทุนในการเฮ็ดนี่คือเรื่องตลาดเรื่อง พื้นที่นะครับพื้นที่เรามันเอื้ออำนวยบ่อยากเลี้ยงปลามีน้ำบ่ถ้าบ่มีนะครับ ต้องจัดการเรื่องน้ำให้ได้นะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลนำ จากประสบการณ์ผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดมานะครับ ฝากครับผม
<laughs> โอเคครับ
ครับ
สุดยอดเกษตรวัยรุ่นยุคใหม่เลยครับพี่น้องครับ
ครับ สิงไข่งามๆครับตัวนี้
<laughs> ตะไคร้
ตะไคร้
ปลูกตะไคร้ไว้ขอบสาน้ำหน่อยเนาะ
ครับขอบสระนำ
ขอบสากับปลูกของอยู่ของกินครับ
ตะไคร้ผักอีตู ข่า โหระพา กะเพรามะเขือมะพริกมะถั่วนะครับผักสวนครัว
ครับ <laughs> โอเคครับไอ้ก้องครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณไอ้ก้องฉลองวงบุญชิดหลายๆครับที่พามาแชร์ประสบการณ์เดินเยี่ยมชมแปลงแล้วก็แบ่งปันความสุขครับไอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็จะขอลาพี่น้องเข้าไว้เพียงซ้ำนี้ครับ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ